ครับพี่ชื่ออะไรครับ พี่อะไรครับพี่ A A K E พี่เอกเหรอ พี่ขอบคุณครับ เฮ้ย ตกใจเลย เฮ้ยปลาวาฬ อุ้ยไม่ได้ปลาวาฬนานมากอะ <laughs> อุ๊ยพอดีเลยพี่ฝากได้ค่าหมูกระทะแล้ว <laughs> อู้ปลาวาฬเลยเหรอ อุ้ยดีใจอ่ะ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ พี่ชื่ออะไรครับ แอบส่งกุหลาบให้กันเนาะมันก็ต้องมีบ้างแหละ ส่งอีกพี่ ส่งอีกได้ไหมครับ ขอสิงโตตัวหนึ่ง พี่แพรรี่บอกว่า อะไรนะมีคนพี่กุ้งบอกว่าพี่แพรรี่บอกว่าไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่น้องจริงจังอย่าติดเล่นเยอะตามง้ออะไรอย่างเงี้ย เอาจริงไหมเพราะความเพราะเพราะความขี้เล่นนี่แหละเขาถึงติดตั้งตอนแรกๆอะ <laughs> ปลาวาฬคืออะไรคะปลาวาฬคือปลาที่อยู่ในน้ำครับ เป็นสัตว์น้ำครับผม นั่นแหละครับอู้ดีมากเลยอ่ะวันนี้มาไลฟ์ได้ปลาวาฬด้วย ขอบคุณมากครับ มึงปลาวาฬ
แล้วเหรอ
เออ
ใครส่งให้ใครส่งให้
เดี๋ยวกูดูก่อน ใครส่งให้ครับ พี่ชื่ออะไรครับ พี่อะไรครับพี่ A A K E พี่เอกเหรอ พี่ขอบคุณครับ เฮ้ย ตกใจเลย เฮ้ยปลาวาฬ อุ้ยไม่ได้ปลาวาฬนานมากอะ <laughs> อุ๊ยพอดีเลยพี่ฝากได้ค่าหมูกระทะแล้ว <laughs> อู้ปลาวาฬเลยเหรอ อุ้ยดีใจอ่ะ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ พี่ชื่ออะไรครับ แอบส่งกุหลาบให้กันเนาะมันก็ต้องมีบ้างแหละ ส่งอีกพี่ ส่งอีกได้ไหมครับ ขอสิงโตตัวหนึ่ง พี่แพรรี่บอกว่า อะไรนะมีคนพี่กุ้งบอกว่าพี่แพรรี่บอกว่าไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่น้องจริงจังอย่าติดเล่นเยอะตามง้ออะไรอย่างเงี้ย เอาจริงไหมเพราะความเพราะเพราะความขี้เล่นนี่แหละเขาถึงติดตั้งตอนแรกๆอะ <laughs> ปลาวาฬคืออะไรคะปลาวาฬคือปลาที่อยู่ในน้ำครับ เป็นสัตว์น้ำครับผม นั่นแหละครับอู้ดีมากเลยอ่ะวันนี้มาไลฟ์ได้ปลาวาฬด้วย ขอบคุณมากครับ มึงปลาวาฬ
แล้วเหรอ
เออ
ใครส่งให้ใครส่งให้
เดี๋ยวกูดูก่อน ใครส่งให้ครับ พี่ชื่ออะไรครับ พี่อะไรครับพี่ A A K E พี่เอกเหรอ พี่ขอบคุณครับ เฮ้ย ตกใจเลย เฮ้ยปลาวาฬ